ต้นบอนสียายกาน เพื่อนๆบอกว่าสาวน้อยปะแป้ง กระถางมันใหญ่ต้นใหญ่มากเลยพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าจะตายหมดแล้ว ว่านหางจระเข้ก็ไม่ไปถึงไหน มันไม่โตจริงๆ หรือต้องเอาไปปลูกไว้ตามธรรมชาติไม่รู้ มันไม่ชอบอยู่ในกระถางหรือเปล่า อันเบี้ยไผ่ตูเด้อพี่น้องนี่ ไอ้การเฮ็ดเบี้ยไผ่ตูไว้ อืม เบี้ยไผ่ตู แล้วต้นสีขาวนี่มึงดูใบ บ่คิดว่าอั่น สีงามขนาดนี้ มันจะตายเบิดแล้วเด้อนี่พี่น้อง มาเฮ็ดห่านให้ใหม่ เฮ็ดห่านให้ใหม่แล้วก็ มึงดู ชอบมากเลยยายกาน แต่ต้นอันกระถางนั่นมันก็เป็นเหลืองๆบ่รู้สาเหตุคือเป็นเหลืองๆบอกหน่อยเด้อมันเป็นหยังพี่น้องเอ้ยคนที่เคยเลี้ยง นี่ยายกานอันกระถางนี่อันเพาะพริกไว้เด้อนี่ ยายกานเฮ็ดอันพริกไว้มันรู้มันจะขึ้นบ่ อืม เบี้ยผักอีตูพี่น้อง ยายกานเอามาแปะเมื่อวานนี่ นี่ยายกานก็เตรียมกระถางไว้ จะใส่พริก จ่อหู้เลยเด้อพี่น้องกระถางนี่ จ่อรูอยู่ตูดแล้ว นี่กระถางนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังกระถางนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยัง เตรียมกระถางไว้ สะอ่อนตั้งแต่ต้นนั้นต้นขาวๆนี่เขาเอิ้นต้นหยังพี่น้องต้นบอนนี่ เบิ่งยายกานเอาอัน เอางาอัน บักย่อมามาช่ำมาอันเฮ็ด ค้ำอันนี้เพิ่นไว้ค้ำอันนี้เพิ่นไว้ มึงดูต้นบักย่อขึ้นพี่น้องเอ้ยต้นบักย่อนี่อั่น ปลูกง่ายเด้อยายกานสิบอกให้ ยายกานนั่นถอนต้นบักย่อออกอยู่ข้างบ้าน ถิ่มไว้ให้มันเหี่ยวหลายมื้อแล้วล่ะยายกานก็ไปแช่น้ำไว้มื้อหนึ่ง ยายกานว่าสิถิ่มแล้วล่ะก็เลยคิดว่าเอ้าเอามาซ้ำเฮ็ดอันนี้ก็น่าวะ ออกยอดเฉยต้นย่อ ปลูกง่ายเนาะ มึงดูใบอันนี้แม่ยายกานสะอ่อนแฮง โอ้ยบ่เคยปลูกได้งามปานนี้ มีแต่ท้อละเด้ตอนแรกก็ท้อละเด้ ท้อว่าสิบ่ปลูกแหละ บัดขึ้นมาจั่งใดมาขึ้นงามคักแท้มึงดูพู้นน่ะ เป็นพุ่มพุ่มงามๆซะล่ะ มึงมึงเหงาเพิ่น อันซุมมัน ต้นไม้น้อยๆยายกานต์บ่ขอถอนเด้อเพราะว่าเอาไว้เพิ่นเป็นหมู่ เขาเอิ้นต้นกาฝากเนาะพี่น้องนี่ อืม ต้นกาฝาก เบิ่งแมวเล่น แมวเล่นน้ำอืม อืม อืม เจ้านิล เจ้านิลเล่นน้ำสายยางยายกานต์ งามคักพี่น้องเอ้ย